สวัสดีครับพ่อ ครับ คุณพ่อเลือกเอาล้อขอบ16จากขอบ12นะครับ มาจากไหนนะครับ
พิโลก
พิษโลกอยู่อำเภอไหนฮะ
โอ้บางกระทุ่ม
บางกระทุ่มถ้าจากนี้ไปพิษณุโลกก็265กิโลจากพิษณุโลกไปบางกระทุ่ม กี่กิโลครับ30
ประมาณ
ประมาณนั้นนะครับก็เดินทางมา4 ชั่วโมงกว่าๆนะฮะ มาทำธุระหรือเปล่า
ก็ไปหาเพื่อนก็แวะไป
ไปหาเพื่อนอ๋อเส้นทางผ่านพอดีนะฮะ ไปปลูกอะไรครับ
ผักครับ
ผักงานผักนะครับ
ที่สวนด้วย
อ๋อครับผม แต่ล้อตัวขอบ16จะเร็วขึ้นนะครับลองเดินหรือยังไม่รู้
ก็คือก็เหมือนรถ
ใช่
ปิกอัพสูงอะ
ใช่ครับ
คือความสะดวกของความสะดวก
อ๋อครับ
นี่ตรวจว่าดินหล่นดินไรมันจะมีปัญหา
อ๋อ
มันจะคล่องกว่า
ครับผม
ความที่ในทางช่าง
ใช่ครับ
นะรถสูงกับรถต่ำนี่ไหนมันดูดี
ครับแน่เดียว
เหมือนกันนะหลักการเดียวกัน
ครับผม
ไม่ค่อยมีปัญหานะล้อใหญ่ เรื่องหลุดเรื่องอะไร
ไม่ ไม่มีครับ
เพราะมันให้ตัวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เหมือนรถไอ้แทรกเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ติดรถนะ
ไปรษณีย์ อยู่อำเภอบางนกแอ่น เพราะว่าลูกค้าเอาไปทำสวนพริกอะครับ
อ๋อ
4 5 6เครื่อง
ตรงไหน
วังนก อะไรนะอำเภอวังนกนางแอ่นนะครับ
ฟัง
อยู่ในเขาอะ ก่อนถึงพิษณุโลกอะครับเขตติดต่อเพชรบูรณ์
ตกกระดาษแล้ว ยากยาก เออ
เข้าเกียร์ล็อกสายไว้
เอาละครับ